ในยุคที่มหาสมุทรแห่งการล่าอาณานิคมกำลังโถมเข้าใส่สยามประเทศ เมื่ออธิปไตยเปรียบดังเปลวเทียนที่พร้อมจะดับลงได้ทุกเมื่อ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตัดสินพระทัยทรงพระราชโอรส ผู้เปรียบดังความหวังของแผ่นดินถึงสี่พระองค์ ไปยังอีกซีกโลกหนึ่ง เพื่อเป็นผู้บุกเบิกที่จะนำแสงแห่งปัญญาอันยิ่งใหญ่กลับมา นี่คือเรื่องราวของเจ้าชายระพี หนึ่งในผู้บุกเบิกเหล่านั้น ผู้ซึ่งชีวิตไม่ได้ถูกลิขิตมาเพื่อความสุขสบายในวังหลวง แต่เพื่อการต่อสู้ตั้งแต่ความโดดเดี่ยวในการเดินทางสู่ยุโรป การต้องเผชิญหน้ากับความร้าวรานจากชีวิตรักที่ถูกกำหนดด้วยราชประเพณี ไปจนถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ต้องแลกมาด้วยหัวใจที่บอบช้ำ ท่านคือผู้ที่เข้ามารับหน้าที่เป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม ในช่วงที่แผ่นดินต้องเผชิญกับคมดาบแห่งอำนาจจากศาลกงสุลที่กัดกินอธิปไตยของชาติ ท่านได้ปลดแอกสยามจากพันธนาการนั้นด้วยมันสมองและสองมือ ก่อตั้งโรงเรียนกฎหมายแห่งแรกของไทย และเขียนตำราด้วยพระองค์เอง จนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย แต่แล้วเมื่อถึงจุดสูงสุดแห่งความสำเร็จ ชีวิตของท่านก็ต้องเผชิญกับความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งมาจากสายเลือดที่ท่านเชื่อมั่น และนำไปสู่การพลัดพรากจากตำแหน่งที่รักที่สุดในชีวิต จนแสงดาวของท่านต้องดับลงในราตรีที่มืดมิด ที่สุดแล้วชีวิตที่เปรียบดังดวงตะวันดวงนี้ กลับต้องจบลงก่อนเวลาอันควร แต่ก่อนที่จะจากไป ท่านได้ทิ้งอมตะวาทะที่ทรงพลังที่สุดไว้ให้โลกได้จดจำ เรื่องราวทั้งหมดนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่ และอะไรคือบทสรุปของชีวิตที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำว่าเจ้าชาย หากท่านต้องการเจาะลึกทุกรายละเอียดของชีวิตที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและอุดมการณ์ของเจ้าชายแห่งโชคชะตา ท่านสามารถรับชมเรื่องราวฉบับเต็มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือเข้าไปที่ช่อง Infinity File ของเราได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ